ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาว Sirithorn AOON-IN รหัสนิสิต 6110301426 นะคะ วันนี้จะมานำเสนอบทปฏิบัติการที่ 5 เรื่อง การปรับแก้ความคลาดเคลื่อนของภาพดาวเทียมทางเรขาคณิตค่ะ สำหรับการปรับแก้ความคลาดเคลื่อนของภาพถ่ายดาวเทียมทางเรขาคณิตนะคะ เป็นการแก้ไขความผิดพลาดหรือความคลาดเคลื่อนทางเรขาคณิต ที่เกิดขึ้นของข้อมูลภาพถ่ายดาวเทียมนะคะ เพื่อให้ได้ภาพที่ถูกต้องตรงกับข้อเท็จจริง หรือความจริงบนพื้นโลก เพราะภาพถ่ายดาวเทียมที่ได้นะคะ จะมีการบิดเบี้ยวไปจากความเป็นจริงของลักษณะภูมิประเทศนะคะ ซึ่งในขั้นตอนการทำนะคะ จะต้องมีการปรับแก้ข้อมูลภาพถ่ายดาวเทียมทั้งด้านรูปทรงขนาดหรือมาตราส่วนภาพค่ะ สำหรับวิธีการปรับแก้นะคะ ก็จะมีด้วยกันอยู่ 2 วิธีค่ะ วิธีแรกคือ Image to Map Geo Correction นะคะ เป็นการปรับแก้ทางเรขาคณิตของภาพถ่ายดาวเทียมค่ะ โดยอาศัยจุดควบคุมภาคพื้นดินนะคะ หรือ GCP ที่เราทราบค่าพิกัดแผนที่แล้ว โดยปกตินะคะ เราจะนิยมหาจากจุดที่ปรากฏในแผนที่ภูมิประเทศ หรือสามารถเก็บค่าพิกัดของจุดเครื่องกำหนดบน ตำแหน่งบนพื้นโลกนะคะ หรือ GPS จากนั้นจึงป้อนค่าจุดพิกัดที่ทราบลงในภาพถ่ายดาวเทียมนะคะ เพื่อปรับ ภาพถ่ายดาวเทียมให้เข้าสู่ระบบพิกัดแผนที่ค่ะ และวิธีที่ 2 นะคะคือ Image to Image Geo Correction ค่ะ วิธีนี้นะคะจะเป็นการปรับแก้โดยใช้จุดพิกัดจากภาพถ่ายดาวเทียมอื่น ที่ได้ผ่านกระบวนการปรับแก้มาก่อนหน้านี้แล้วสำหรับแลบวันนี้นะคะ เราก็จะใช้วิธีการปรับแก้แบบ Image to Map Geo Correction ค่ะ ขั้นแรกนะคะ เราก็มาที่โปรแกรม Snap ค่ะ แล้วนำเข้าภาพถ่ายดาวเทียมนะคะ ของเราที่เราต้องการจะใส่ค่าพิกัดค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะทำการผสมสีจริงค่ะ จากนั้นก็กดโอเคนะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะไปที่ทาง Toolbar ทางด้านขวามือนะคะ โดยเราจะไปเปิดหน้าต่าง GCP ขึ้นมาก่อน นี่ค่ะ กดเลยค่ะ จากนั้นก็จะขึ้นหน้าต่าง GCP Manager ขึ้นมานะคะ สำหรับจุด GCP ของเรานะคะ เราควรเลือกจุดที่สามารถแยกแยะได้ในทั้งภาพถ่ายดาวเทียมแล้วก็แผนที่ฐานค่ะ แล้วก็ไม่ควรเลือกจุดควบคุมภาคพื้นดินน้อยหรือมากเกินไปด้วยนะคะ นี่นะคะเราก็จะทำการดูแผนที่ให้ครอบคลุมค่ะ แล้วก็จะเลือกจุดที่เราจะทำการปักจุด GCP ขึ้นมาค่ะ บริเวณแรกเราก็จะเลือกเป็นสี่แยกของถนนเส้นนี้นะคะ ซึ่งเป็นสี่แยกถนนเกษตร กดที่เครื่องมือ GCP นะคะ ที่มีเครื่องหมายบวกค่ะ GCP Placing Tool นะคะ กดเลยค่ะ จากนั้นก็ปัก ที่สี่แยกเลย โอเค ก็จะขึ้นจุด GCP 1 ขึ้นมาแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะมาที่ Google Earth Pro ค่ะ แล้วก็เซิร์ชหาพื้นที่เกษตรศาสตร์นะคะ แล้วก็ ไป ลากเพื่อไปหาถนนสี่แยกของเกษตรศาสตร์ค่ะ ในที่นี้นะคะ เราจะอ้างอิงค่าพิกัดจาก Google Earth Pro ค่ะ จากนั้นเราก็เลื่อนหาสี่แยกที่เราทำการปักนะคะ เพื่อให้ดูง่ายนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมา เอาเส้นถนนสีเหลืองๆออก โอเค มองง่ายขึ้นแล้วนะคะ ซูมเข้าไปเลย ก่อนที่เราจะปักนะคะ ให้เราไปที่เครื่องมือ ตัวเลือก แสดงละติจูดลองติจูดนะคะ ให้เราเลือกองศาทศนิยมนะคะ จากนั้นให้เรากด พินสีเหลืองๆก็จะขึ้นหน้าต่างนี้มา ลากหลบก่อนนะคะ แล้วเราก็ลากพินสีเหลืองๆไปอยู่ตำแหน่งของจุดกึ่งกลางสี่แยกเกษตรที่เราทำการเลือกไว้ สังเกตที่หน้าต่าง จะแสดงค่าละติจูดและลองติจูดใช่ไหมคะ ให้เราก๊อปค่าละติจูดและลองติจูดในโปรแกรม Google Earth Pro ไปลงในโปรแกรม Snap ค่ะ แต่เวลาคัดลอกนะคะ ไม่ควรคัดลอกตัวที่เป็นองศาเข้าไปนะคะ เพราะจะทำให้คีย์ข้อมูลลง Snap ไม่ได้ เราก็จะก๊อปไปแค่ตัวเลข ใส่ค่าลัดลองค่ะ โอเคค่ะ จากนั้นเราจะทำการปักจุด GCP เพิ่มอีก 2 จุดนะคะ เพื่อให้ครบ 3 จุดนะคะ เพื่อที่เราจะสามารถดูว่ามีความคลาดเคลื่อนเท่าไหร่ เราต้องปัก ให้อย่างน้อย 3 จุดขึ้นไปนะคะ เดี๋ยวเราก็จะทำการปักจุด GCP เพิ่มอีก 2 จุดให้ครบ 3 จุดนะคะ เพื่อที่เราที่จะสามารถตรวจสอบความคลาดเคลื่อนได้ค่ะ ทำเหมือนเดิมเลยนะคะ ปักจุด ไปหาพิกัดจริงใน Google Earth Pro จากนั้นคัดลอกค่า latitude longitude มาใส่ในโปรแกรม Snap อีกครั้ง นี้เราก็ปักครบ 3 จุดแล้วนะคะ แล้วก็จะมาตรวจสอบความคลาดเคลื่อนที่หน้าต่าง GCP Manager ด้านล่าง โดยกดคำว่า Extract ค่ะ สังเกตดูที่ค่านะคะ ตอนนี้ปัก 3 จุดไปแล้วยังไม่มีความคลาดเคลื่อนเกิดขึ้นค่ะ เดี๋ยวเราจะทำการปักจุดเพิ่มนะคะ ให้ครบ 8 จุดค่ะ ก่อนที่เราจะใส่ค่าพิกัดนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็ใส่ค่าพิกัดเรียบร้อยแล้วนะคะ ก่อนที่เราจะ reprojection เพื่อใส่ค่าพิกัดค่ะ เราต้องทำการ resampling ก่อนค่ะ โดยไปที่เมนูนะคะ Raster Geometric Resampling ค่ะ เราก็ตั้งค่านะคะ โดยเราสามารถเลือกแบนใดแบนหนึ่งก็ได้นะคะ จากนั้นเรากด Run เพื่อ resampling ได้เลยค่ะ จากนั้นเราจะทำการใส่ค่าพิกัดเลย reprojection ค่ะ ไปที่ Raster Geometric แล้วก็ reprojection ค่ะ เราจะทำเลือกพิกัดอ้างอิงคือ 32647 ค่ะ จากนั้นก็กด Run ค่ะ เพื่อใส่ค่าพิกัด เมื่อเราทำการ resampling เสร็จนะคะ เราก็จะคลิกที่ไฟล์ที่เรา resampling จากนั้นก็จะผสมสีเป็นสีจริงค่ะ จากนั้นกดโอเค จากนั้นเราก็มาดูนะคะว่าภาพถ่ายดาวเทียมของเราได้ทำการใส่ค่าพิกัดแล้ว โดยดูได้จากหน้าต่าง World View นะคะ ก็จะขึ้น จากตอนแรกนะคะที่ไม่ขึ้นตรงหน้าต่าง World View ว่าภาพถ่ายดาวเทียมเราเนี่ยอยู่ส่วนไหนของโลกนะคะ สำหรับวันนี้นะคะก็ขอจบนำเสนอแค่นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ